อ๋อไม่เห็นเขาเลย ครับลืมถ่ายสี่แยก <laughs> แวะเซเว่นอะไรไหม
ฮะ
พี่แวะเซเว่นอะไรไหมเซเว่น
เอาอะไรไหมอ่ะ
บ้านม่อนนี่ไงบ้านม่อน ที่คนชอบมาพักกันนะโอ้โหรถเยอะมาก แสดงว่ามีคนมาพักอยู่เรื่อยอ่ะเพราะแต่ก่อนแบบบูมนะ อุ้ย
เฮ้ย บอกนี่
นกอะไรวะ
เอาต้องหมดนะ
เฮ้ย คือไม่เป็นไรแม่
ทำไมอ่ะ
เปล่า <laughs> อยู่ๆนกก็ทักทาย
อ๋อ
ทางไหนวะ
ขามันแปรอย่างเงี้ย
เออ
นั่นน่ะเห็นนะนั่นน่ะ
ยา
นั่นน่ะนั่นน่ะ อ๋อเป็นแผล
<laughs> ฮะ
เป็นแผลมัน
ไปตรงไหน
ที่ขาน่ะ
ค่ะเกิดเหตุอุบิเหตุนิดหน่อย <laughs> ก็คือรถ ไม่มีกำลังขึ้นไปได้นะจ๊ะ ต้องขับกลับไปจอดแล้วก็เดินขึ้นมาอย่างเดียว ตอนนี้ โอ้สิ ตั้งขึ้นนั้นน่ะ
นี่ไงตรงนี้จอดได้นะ
เออแต่
ไม่ต้องขึ้นไปเดินตรงนู้นเลย
นี่ไงเขาลาดชันโอกันชา โอ้ย น้ำตกรามโลก็อยู่เนี้ย เออสงสารส้มๆอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะเดินเอาก็ได้ โอเคค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป เดิน ขึ้นไป บนเขา ยอดเขารามโรมนะคะ
แล้วทำไม
ตอนแรกขับขึ้นไปแล้วนะ แต่ทางมันคือแบบ ชันมากแม่ แล้วรู้สึกว่า น้องส้มๆเรารถมันไม่ไหวแล้ว ใช้เวลาเดินประมาณ 3 ชั่วโมงได้มั้ง รวมๆนะ เดี๋ยวเราเดินกันไป ข้างบน ขณะนี้เป็นเวลา 7:49 น.นะจ๊ะ มาดูกันว่า เรา จะไปถึง ข้างบน กี่โมง และได้ลงมา กี่ โมง นะจ๊ะ โอ้ย แค่นี้ก็หอบแล้วนะทุกคน ดูทาง ฟังดิ จะไม่หอบได้ยังไงจ๊ะ ตอนนี้คือ ใจเต้นตุ่ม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  Let's go ลุย เป็นเพราะเราไม่ได้ออกกำลังกาย ก่อนจะมาขึ้นเขา ถือว่านี่ออกกำลังกาย คอแห้งยัง
ค่อยกิน
จะมึนชม ทุกคนมาเขารามโรมอย่าหาเดินเด้อ อันนี้ รอบที่2นะ แต่คือเป็นเพราะรถมันขึ้นมาไม่ไหวไง ก็เลยต้องเดิน แต่ก็มีคนเคยมาเดินนะที่เป็นนักเดินนักแข่งอะไรเขาเรียก นี่อะไรไม่รู้อะแต่เขาเดินเร็วมาก แล้วไปถึงเร็วด้วย แต่ตอนนี้ หอบเพราะพูดไปเดินไป ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
หลังบ้านพรุ่งนี้ต้องไปทำงานต่อ
<laughs> ก็ one day trip ไง แบบว่าแบบ ถ้ามันไม่ชันนี่คงจะถึงนานนะมั้งเนี่ย
ถึงแล้ว
นี่คือแบบ ทางชันแบบเนี้ย แล้วเป็นแบบนี้ตลอดทางอ่ะทุกคน สู้แค่ไหน สู้เพื่อนสู้ หมอก โคตรหนาวเลย ต้องเอามอเตอร์ไซค์น่าจะสบายกว่า แต่มันเป็นมอเตอร์ไซค์และรถกระบะคูณสี่นะทุกคน นี่ถ้าสมมติไปบ้านแล้วแบบ นั่นนะ นี่ไงอ๋อเขาน่าจะพาเดินลงไปเดินในนั่นไม่ได้อะ ศึกษาธรรมชาติอะ มันมีเส้นทางอยู่
อืม
แต่คงน่าเดินนะแต่ ว่า
กลาง
กลางแบบ ได้เลยอะ
รถขึ้นมาดีก็น่ามากลางอย่างนี้
ใช่ เนี่ยกลางแถวเนี้ย
ไปกินยา
โอ้ลมแรงมากเลยอะ
ถึง
แล้วก็หมอก ตายแล้ว น้อย แต่เราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นไง เขาบอกแล้วให้ตั้งใจเรียน ยังจะมีอารมณ์เล่นอีก ดูนะทุกคน เห็นแบบนี้ อุ้ย ลมแรงมาก ฝนมันตกอ่ะ คือไม่ได้เตรียมตัวมาเป็นผู้ประสบภัยไง
มาถ่ายผมด้วย
แล้วไปถ่ายรูปก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีอะเพราะหมอกมันบังหมด
ไม่เป็นไรถ่ายให้ว่าผมแบบ เป็น adventure
ค่ะ
เนี่ยนะ ตอนนี้มันคืออะไร
นั่นไง ไม่รู้ มีเต็นท์ด้วยเธอ
เป็นอุทยานนะนอนได้ไหม
จริงเหรอ
เป็นอุทยานนี่เป็นอุทยาน
นี่ไง
อ๋อ
ทุกคนดูนะ มีทากด้วยนะจะบอกไว้ ไหว้ศาลก่อน
ไม่ใช่ตรงนี้
ทุกคนลมมันแรงมากเลยอ่ะแต่เมื่อกี้มันเสียดายไม่ได้ถ่ายตอนที่
ไปนู้นเลย
หมอกกำลังเปิดอ่ะ
แล้วเดินไปนู้นไปไหน ฮะ
ฮะ
เดินไปนู้นไปไหน
ก็วิวทางนู้นไง น่าจะ
มันเป็นโล่งไหมหรือว่าลงไปเรื่อย
โอ้ my god
ไปเลยไปเลยไปเลย
เยี่ยมันฟ้าเปิดแล้วนี่
ตายแต่ก่อนนะ
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ เวลานี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
9:30
9:30นะคะเดินมาประมาณชั่วโมงกว่าปะ
2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงมาถึงหน้า7:30
2 ชั่วโมงอะ ตอนนี้คือแบบ รอแบบฟ้าจะเปิดมีหวังไหมไม่น่าจะไม่มีแล้วนะทุกคนเพราะมันเวลานี้แล้วอะ คือเหมือนมันเป็นช่วงเข้าหน้าฝนอะตอนนี้คือหมอกมีแต่หมอก
นู่นนู่นไปดูนู่นดูนู่น
หมอกทั้งนั้นเลยดูดิ
ป้ายมั้ง
เป็นผู้ประสบภัยทุกคน
เดินไปดูป้ายระวัง
แล้วฉันยังไม่ได้
ค่อยๆเดิน
แล้วคือตรงป้ายนี้จะบอกว่า ถ้าไม่มีหมอกนะจะเป็นวิวที่ สวยมากเสียดายมากเลยอาจจะต้องมีรอบหน้าอีกทุกคนแต่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะ นี่ ไง หมอก หมอกปกคลุมฉัน ทุกคนฉันภาวนาขอให้ ฟ้าเปิดแต่ดูจาก ที่จริงฟ้ามันน่าจะเปิดได้นะเพราะว่าลมมันพัดแรงขนาดเนี้ย แต่ ไม่มีมันมีแค่แวบเดียวจริงๆ นี่ คือขึ้นมาปุ๊บอะ จากเหนื่อยๆก็คือไม่เหนื่อยแล้วแต่ตอนลงอะ adventure มาก
ถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูป อุ้ย รอมาพักนึงแล้วก็ยัง นะจ๊ะ ก็ยังฟ้าไม่เปิด
มันไม่เปิดแล้วฟ้าไม่อยู่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่า กลับแม่ ฟ้าไม่เปิดแล้วอย่างนี้
แป๊บนึง
แต่ว่า
ไปตามไปตีรถมา
เสียดายอะ เสียดาย แต่ว่าเธออะเขาคิดไว้แล้วว่าเธอต้องโชคดีแบบ ได้เจอหมอก แต่เขาชอบแบบฟ้าเปิด มันเห็นภูเขาไง แล้วภูเขามันสวยมาก อาจจะต้องมาใหม่รอบหน้านะ
มาแล้วรถพร้อมๆขึ้นมาดันขึ้นมา
เดี๋ยวถ่ายรูปกันดีกว่า ไปไปกันได้ไหม ไปค่ะ
ไม่ใช่ฮะเผื่อเขาเดินลงก็ได้ก็แบกช่วยแบกกระเป๋าลงไป
กลับกันเถิดบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะคะ มาตอนฟ้าเปิดอะ <laughs> เมื่อกี้วิ่งหนีทากกันนะทุกคนทากอยู่ที่ ทากอยู่ที่นิ้วคนเนี้ย <laughs> ขำ อยู่แล้วลูกนิกลูกนิกที่นิ้วว่าอะไรวะอะไรนิ้วทำไมมันมีอะไรดุกดิบวะ อุ้ยทาก คือแบบ แล้วเรารู้ว่าเรากลัวทากก็ยังสะบัดมาทางเราเนาะ
ก็ต้องตะบัดไปทางนู้น
ไปค่ะกลับกันก่อนนะบ๊ายบาย เดินลงเนี่ยเรามาดู ความ adventure นะ ตั้งแต่นี้
ไม่ลืมแล้วนะ
ไม่ลืม
เราไม่ทิ้งเราไม่เอาอะไรออกมาใช่ไหม
รู้สึกว่าเจอทากจนแบบ เริ่มจากที่กลัวเริ่มจะแบบชินแล้ว ก็โดนเกาะกันไปคนละทีของเขาโดนเกาะเท้ารองเท้าเธอเกาะนิ้วเลย <laughs>
มันน่าจะเป็นเพราะกอยเนี่ยแหละ
ทำไม
มันก็จะมันเหม็นนะมันเลยไม่เกาะดูดเข้าใจไหมมันไม่รู้สึกอะไรเลยนี่
มันไม่ดูดใช่ไหม
ใช่ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่งั้นเขา
เพราะมันอุ้ย หีอ๋อไม่ใช่
คือเจ้าทำไมเขาตกใจนั่น
<laughs> ขออภัยนะครับ นี่ไงเราเดินลงอย่างนี้ มันจะลื่นไหมเนี่ย
มันน่าจะเป็นเพราะกอยมันเหม็นมันแบบมันหาที่เกาะ
ก็อาจจะใช่ใช่
เหมือนที่เราไปที่นู่นเราฉีดนั่นเราไม่โดนเลย เพื่อนเธอไม่ได้ฉีดนะ
คนแก่ แต่ตอนนั้นเราฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ อะไรนะ เนี่ยแล้วก็กย
แอลกอฮอล์เนี่ยนะ
คือเราทากันแบบฉีดชนิดที่แบบว่า นั่นเลยอะที่กรุงชิงอะเพราะที่กรุงชิงมันเยอะกว่า เขามาที่นี่ครั้งแรกก็ เจอทากเหมือนกันแต่เขาเห็นทันไง มันกำลังจะวิ่งมาหาเขาพอดี โอเค คือปกติก็จะกลัวใช่ไหม หรือว่าคันข้างหลังวะ
อืมดู
หรือว่า มีวะ มันคันจริงๆนะแต่เธอเปิดดูแล้วใช่ไหม
ดูจะเอ๋ ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ดูให้หน่อย
ไม่มีอะไร ไม่มี
เขาขำที่จะบอกว่าเธอชอบทำให้เขาตกใจ
ก็เลย
อะไรอะ ก็ผู้หญิงอะนะเธอก็เข้าใจ โอ้ คือแบบ ออกเยอะ อย่างนี้ มันดีต่อใจ แต่มันไม่ดีตรงที่ ฉันไม่ได้ถ่ายวิว ภูเขา
ช่อง 3กับช่อง 9
วิวภูเขาคือแบบโทรอะไร
นี่สถานีวิทยุทำทางขึ้นมาอะไรเนี่ยหลายบาทเนี่ย
สำหรับ ไว้ แต่ถ้าเขาไม่ทำทางขึ้นมาก็มันขึ้นมาไม่ได้
แต่ว่าคือ ไม่ก็นึกว่าจะเป็นแบบกรุงชิงเข้าใจไหม
อืม
เป็นทางแบบทางนั้น
อืม
ทางนี้ ตอนเดินนั่นนี่มันเป็นทางรถใหญ่เลย
ก็เขาถึงบอกไงว่ามันพอๆกับกรุงชิงแต่แค่แบบ ที่นี่มันชันมันชันมาก สำหรับเขาถ้าเดินนะ แต่ที่กรุงชิงอ่ะมันไปชันแค่ ช่วงนิดเดียวอ่ะ
พูดได้
แต่มันก็เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยแบบเหนื่อยเลยแต่อันนี้ ก็คุ้มอยู่
ใช่
คุ้มทั้งคู่แหละ
ก็ยังไม่ไปเลย เก่าอยู่
แล้วแกจะลงไป
ลงไปไม่รู้ไปอยู่ไหน
โอ้ my god คือแบบ นี่ถ้าเรามากางเต็นท์ แบบนี้ มันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติสนใจเดินไหม
กี่กิโลอะ
แต่ฉันไม่ไปได้เปล่า ฉันไม่อยากไปเจอทาก
มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยกี่กิโล
ตอนแรกมันชัดไง ก็คือรอบนี้ก็คงจะไม่ได้เดิน
นะมีปลั๊กหน้าปลั๊กไฟไหม
เอาไว้รอบหน้าก็ได้เนาะ
ก็หน้าก็ขับรถขึ้นมานะ รถพร้อมๆขับรถขึ้นมา
ถ่ายรูปแชะ <laughs>
อ๋อนี่ห้องน้ำอยู่ตรงนั้น
ในห้องนะ
นั่นนะตรงนั้นนะมีห้องน้ำอยู่
โอ้โอ้ ก็คือตลอดทางตอนนี้ก็คือ
ฮะ
มีแต่หมอก โอ้ โอ้ no ทั้งลม ทั้งลมแล้วก็ อุ๊ย มันฝน ที่จริงไม่ต้องมีก็ได้นะหมอ โอ้โอ้ no no อุ้ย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  มันจะลื่น
ก็อย่าวิ่ง
ไม่ได้วิ่งมัน แรงโน้มถ่วงของโลกปะ <laughs>
ซื้อมา300 300วะ หรือ400กี่ร้อยวะรองเท้านี่
ไม่กี่บาทนี่ถือว่ามันอุดมสมบูรณ์นะเพราะว่า อุ้ย เพราะว่าทากเอยอะไรก็ มีนกอะไรเยอะแยะแหละแต่เราไม่รู้อ่ะ
ก็ป่า
เฮ้ย อะไรเนี่ย เดิน ปวดเข่าเลย
ลงแบบนี้ปวดอยู่นะ
ตอนเดินกับคุณแกวิ่งมันจะวิ่งหรอกมันถลายลงไปอะ มันเบรกไม่อยู่ ว้าว โอ๊ย ปวด มันจะลื่นไหมเนี่ย
แต่ละค่อยๆเอาข้างเข้านี่ ข้างลงจะพอช่วยได้
ต้องอย่าไปอยู่ที่แบบ ลื่น ว้าวน่าน่า แม่งไม่อยู่ โอ้ย ว้าย โอ้ย เดี๋ยวไปเจอกัน ข้างล่างเลยค่ะทุกคนไม่ไหวแล้ว อยู่ในป่าในดง ก็คือพุงอ่ะมันมีน้ำอยู่ไง แล้วพอเดินลงอ่ะมันตุ่มตุ่มตุ่ม
ตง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 
เมื่อกี้มีรถกระบะขึ้นไปรับ ฝรั่งหนึ่งคนนะคะว่าข้างบนมีที่พัก ก็คือ เขาขับแบบชิลมาก แล้วเมื่อไหร่เขาจะลงมา <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่าง กันนะคะอีกทีหนึ่งตอนนี้อยู่กับรถอุทยานนะคะเขามารับนักท่องเที่ยว เขาจะดีมากเลย เดี๋ยวพวกเราเดินลงมา <laughs> เลยรับด้วย นะคะ สนใจที่พักติดต่อ
อุทยาน
อุทยานนะคะ
ต้องมาประมาณ8:30ถึงเท่าไหร่ถึง4:30ไหม
ใช่ 8:30 ถึง
อ่า
4:30ประมาณนั้น
ใช่ ใช่ เพราะถ้าเกิดมาตอนเช้าจะยังไม่เจอใครเหมือนเรา
ใช่ มาตอนเช้าก็เจอน้องสีขา น้องหมาสีขาครับ นี่ค่ะ ถ้าเราติดต่ออุทยานเราก็จะได้นั่งรถขึ้นไปแบบง่ายๆนะทุกคน
เท่าไหร่กิโลกี่บาท
ไม่ทราบ <laughs> ยังไม่รู้
อ๋อในตรงนี้ที่
เจอน้องทาก อเวนเจอร์ไหมล่ะ
อืม
สนุกรวมสมบูรณ์นะ ถ้าเดินก็น่าจะใช้เวลาอยู่สักพักนึง
ชั่วโมงพอดีอ่ะนี่10 โมงครึ่งเมื่อกี้มาทีเดียวนิดเดียวก็ถึงครึ่งทางแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ของเองเยอะ มาเลยค่ะทุกคนแนะนำสงบด้วย ถ้ามาวันฟ้าเปิดก็คือแบบโอ้สวยมาก
นี่เราขึ้นมาไม่ไหว
ใช่
โอ้มันขึ้นไหวไม่โค้งจริง
ใช่
ไม่ไหว
ก็ เนี่ยที่ขึ้นไม่ไหวแล้วรถ แบบไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำอะไร ตรงนี้คือไม่ไหว
ขึ้นได้แล้วคนเดียวอ่ะ
เจอกันข้างล่างค่ะทุกคน
อยู่
อ่าค่ะ
ไป
ไป
ครับ
ขาสั่นเลย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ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  ครับครับ
อืม โอเค
ตก มันไปทางนู้นไหม
ใช่เดินไปไหมเดินไปดูมันไม่ไกลเอ้ยไม่ไกล เขาเป็น รถนั่นหรือว่าอะไรวะ
ไอ้ตัวยาว ไม่
นี่เดินมาไม่ได้กลัวนะว่ามีจะมีทากไหมเนี่ย
ไม่ตัวนี้ไม่มีหรอกมันเป็นดินเลย
ดูดีนะ
ไอ้ตรงข้างบนตรงนู้นน่ะมี แต่ตรงนี้ไม่น่ามี มันแฉะเข้าใจไหม มันจะมาอยู่ที่แฉะแบบนี้ มันอยู่มันเป็นใบไม้เลยมันนี้เป็นหญ้า
แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนดินจะติดเท้าป่ะ
ใช่
ไม่ยินเสียงน้ำตกเปล่า
น้ำตกน้ำตก
น้ำตกน้ำตก
โอ้น้ำตกไก่โต
โอ้ไป
นี่ตรงนี้จะมี
ไอ้อีเบส แต่เรา
ที่จริงแบบอากาศแบบนี้มันชอบมี
ต้องเดินระวังกันหน่อยนะทุกคน โอ้ย วู้ โอ้